สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะหวานก็ยังคงอยู่กับฟอรัมประวัติศาสตร์ของเว็บไซต์ซือหลิงค่ะ ก็ดูโน่นนี่นั่นนะคะ สนุกดีเวลาที่นักวิชาการเขาพูดคุยกันนะคะ มีหลายๆท่านในฟอรัมเลยแหละที่ความคิดก็สุดโต่งจริงๆนะคะ คนที่มี ข้อมูลแล้วเขาก็ใช้ข้อมูลมาเพื่อสนับสนุนนะคะ ความคิดเห็นของเขาก็อืมอ่ะโอเคค่ะ บางทีมันก็เป็นสิ่งที่เปิดหูเปิดตาเนาะไม่ค่อยได้เจอในหนังสือเท่าไหร่นะคะสำหรับเรื่องราวที่หวานเอามาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวที่พวกเขาคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยจักรพรรดินีองค์แรกในประวัติศาสตร์จีนที่อ้างถึงตำแหน่งจักรพรรดินะคะคือขึ้นมาเป็นจักรพรรดิเนี่ยไม่ใช่ท่านอูเจ๋อเทียนหรือว่าบูเซ็กเทียนที่พวกเรารู้จักกันนะคะเออเป็นใครเอ่ยอันนี้น่าสนใจนะคะหวานก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆค่ะคือนักวิชาการในกระทู้นี้นะคะเขาก็พูดกันว่า ในสังคมจักรวรรดิศักดินาที่เป็นประวัติศาสตร์จีนเนี่ยมันก็ยาวนานมาหลายพันปีนะคะใครคือจักรพรรดินีองค์แรกที่ถูกเรียกว่าจักรพรรดิกันแน่คนส่วนใหญ่ก็เห็นพ้องต้องกันว่าต้องเป็นท่านอูเจ๋อเทียนก็เป็นจักรพรรดินีองค์แรกในประวัติศาสตร์ซึ่งก็จริงๆแล้วผิดอย่างสิ้นเชิงเอ้ยนี่หวานไม่ได้พูดเอง <laughs> หวานวงเล็บก่อนนะคะหวานไม่ได้พูดเองนะนี่หวานเล่าตามที่ในฟอรัมนะคะในกระทู้นี้เขาพูดถึงนะคะเขาบอกว่าคือท่านอูเจ๋อเทียนเนี่ยเป็นจักรพรรดินีองค์แรกในประวัติศาสตร์จีนซึ่งก็ผิดอย่างสิ้นเชิงที่ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์แรกนะคะเป็นข้อผิดพลาดแล้วก็การบิดเบือนทางประวัติศาสตร์ในความเป็นจริงเนี่ยก่อนที่จะถึงยุคของอูเจ๋อเทียนก็จะมีจักรพรรดินีที่ขึ้นเป็นจักรพรรดิเรียบร้อยแล้วเธอผู้นั้นก็คือเฉินชูเจิ้นเฉินชูเจิ้นเป็นผู้นำการจลาจลของชาวนาในรัชสมัยของจักรพรรดิเก่าซ่งแห่งถังแล้วก็สถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิเหวินเจียซึ่งตามหนังสือเล่มใหม่ของถังเฉินชูเจิ้นปีคริสตศักราช หกร้อยยี่สิบถึงหกร้อยห้าสิบสาม ซึ่งก็เป็นชนพื้นเมืองของ มณฑลชินอันมูโจในรัชสมัยของจักรพรรดิเกาจงแห่งถังซึ่งในปีคริสตศักราช หกร้อยห้าสิบสาม นั้นก็คือในช่วงปลายเดือนตุลาคมของปีที่สี่ของท่านจักรพรรดิเกาซ่งแห่งหยงฮุยของราชวงศ์ถังนะคะเขาก็เป็นผู้นำการจลาจลที่ได้รับความนิยมมากๆเลยจากประชาชนแล้วก็ประกาศว่าตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นจักรพรรดิเหวินเจียแต่อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยพ่ายแพ้แล้วก็พ่ายแพ้ให้กับทางการแล้วก็ถูกจับแล้วก็ทรมานจนตายเนื่องจากการทรยศของผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะแล้วก็นางก็เสียชีวิตตอนที่อายุได้สามสิบสามปีในช่วงต้นเดือนตุลาคมของปีที่สี่ของหยงฮุยก็คือคริสตศักราช หกร้อย ห้าสิบสาม เฉินชูก็ได้ประกาศการจลาจลแล้วก็เผชิญหน้ากับทางการ เธอก็ได้จำลองระบบอย่างเป็นทางการของราชวงศ์ถังเลยนะคะ แล้วก็แต่งตั้งญาติของเธอเองก็คือจางซูอินเนี่ยขึ้นเป็นคนรับใช้ก็คือเป็นเป็นเข้ามาอยู่ในร่วมของกลุ่มที่ได้รับผิดชอบทุกเรื่อง ในขณะที่ตัวของเธอเองก็กลายเป็นผู้ที่คนเนี่ยรู้จักกันในนามของจักรพรรดิเหวินเจียในประวัติศาสตร์ของจีนเนี่ยมีผู้หญิงนับไม่ถ้วนที่มีส่วนร่วมในการจลาจลของชาวนา แต่ผู้หญิงที่เป็นผู้นำเนี่ยก็มีน้อยมากเลย นี่ก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่เป็นผู้นำนะคะ เรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งแล้วก็เป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่สามารถที่จะเรียกตัวเองขึ้นมาเป็นจักรพรรดินะคะ เฉินชูเจินปีที่เฉินชูเจิ้นยกกองทัพนะคะ อู๋เจ๋อเทียนตอนนั้นอายุ สามสิบ ปี แล้วก็นางก็เพิ่งจะได้รับตำแหน่งเป็นจักรพรรดินีในอีกสองปีต่อมา และเธอก็ได้รับการประกาศให้เป็นจักรพรรดิไปจนถึงปี หกร้อยเก้าสิบ นะคะ ดังนั้นเฉินชูเจิ้นจึงเป็นผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์จีนที่อ้างว่าได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิค่ะ การรณรงค์ทางการทหารของเธอเนี่ยก็ไม่ได้มีกองทหารที่มีขนาดใหญ่อะไรนะคะ และในที่สุดก็คือถูกปราบปรามไปได้ แต่ว่านักประวัติศาสตร์สมัยใหม่นะคะ ฉุยโปซานก็เรียกเธอว่าเป็นจักรพรรดิหญิงนะคะ องค์แรกก็คือเป็นจักรพรรดิองค์แรกด้วยนั่นแหละสำหรับเฉินชูเจิ้นแต่แน่นอนว่าเมื่อเปรียบเทียบทางด้านอิทธิพลทางประวัติศาสตร์ก็ไม่มีทางที่จะสู้อิทธิพลของจักรพรรดิอู๋เจ๋อเทียนได้ แต่ในฐานะของผู้หญิงจีนคนแรกที่อ้างว่าขึ้นเป็นจักรพรรดินั้นก็คือเธอคนนี้ก็ไม่อาจจะลบออกไปได้จริงๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักวิชาการท่านนี้เขาเขียนออกมานะคะการจลาจลที่นำโดยเฉินชูเจิ้นเนี่ยก็มีจำนวนหลายหมื่นคนค่ะในที่มาร่วมกลุ่มกับเธอนะคะ แล้วก็เป็นพวกที่มาจากทางเจ๋อเจียงแล้วก็อานฮุย แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ถูกปราบปรามโดยราชสำนักในเวลาไม่ถึงสองเดือนนะคะ โอ้ช่วงเวลาสั้นๆเองค่ะในบันทึกทางประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการนั้นจึงมีอยู่อย่างสั้นๆ แล้วก็ในช่วงของพารากราฟสุดท้ายนะคะ ย่อหน้าสุดท้ายของเรื่องก็คือทางบล็อกเกอร์ผู้เขียนนะคะ ที่เป็นนักวิชาการท่านนี้ก็เขียนว่าในดินแดนในที่ลมพัดแรงแล้วก็ศัตรูมีเยอะแยะมากมายอย่างในสมัยก่อนเนี่ยแล้วก็เธอผู้นี้กล้าที่จะเรียกตนเองว่าเป็นจักรพรรดิเหวินเจีย สถาปนาอำนาจทางการเมืองแล้วก็แสดงความกล้าหาญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าวีรบุรุษเป็นนักปฏิวัติที่กล้าหาญซึ่งน่าชื่นชมจริงๆ สิ่งนี้ก็ไม่เพียงแต่ไม่เหมือนใครในหมู่ของนางเอกทั่วๆไปที่เป็นผู้นำทางการจลาจลในประวัติศาสตร์จีน แต่ก็ยังหลายทศวรรษก่อนที่จะมีจักรพรรดิหญิงอูเจ๋อเทียนขึ้นมาในประวัติศาสตร์จีนนะคะ แล้วก็กลายเป็นจักรพรรดินะคะ แล้วก็ได้รับการบันทึกว่าอูเจ๋อเทียนเป็นจักรพรรดิองค์แรกนะคะ ที่เป็นผู้หญิงของประเทศจีนค่ะ เอาจริงๆหวานก็ไม่เคยได้ยินเลยนะ เพราะว่า เอ่อจะได้ยินในแนวของในตัวช่วงที่ท่านปกครองแผ่นดินเนาะอย่างท่านอู๋เจ๋อเทียนที่ยังมีสามีอยู่เป็นฮ่องเต้อะไรแบบเนี้ยเวลาที่เกิดจลาจลแบบนี้นะคะก็ให้คนไปปราบใช่ไหมให้กองทัพไปปราบอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วจะมาเรียกว่าผู้นำที่ก่อจลาจลมันแบบขึ้นมาเป็นจักรพรรดิของจีนเลยเหรอใช้คำว่าของจีนเหรอเพราะว่า ผู้หญิงท่านนี้นะคะที่อ่านเนี่ยอย่างเฉินชูเจิ้นเนี่ยก็คือก็คือนำประชาชนมาแค่จากสองเมืองเองอ่ะก็มันไม่ได้ทั้งจีนไงเออหวานว่าไม่น่าจะใช่แล้วล่ะหวานก็ยังคงเชื่อในข้อมูลทางประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการนะคะเพราะว่าท่านอู๋เจ๋อเทียนนี่ก็แข็งแกร่งมากๆเลยแล้วก็อยู่บนตำแหน่งก็ยาวนานเช่นเดียวกันค่ะถือว่าอืมถือว่าถือว่าสุดอ่ะก็เอาเป็นว่านะคะก็เพื่อนๆคิดยังไงกันนะคะแต่ก็เป็นอีกอีกเรื่องราวหนึ่งที่เออก็ก็ฟังไว้อะนะคะแต่จริงๆแล้วหวานก็ยังถือว่าท่านอู๋เจ๋อเทียนเป็นจักรพรรดินะคะคนแรกจักรพรรดิหญิงคนแรกของจีนอยู่ดีค่ะเพราะว่าเป็นทางการเนาะส่วนอีกท่านหนึ่งนั้นก็แค่อ่านย้ำอีกทีหนึ่งนำจากแบบเออคนนะคะนำประชาชนจากทางเอ่ออานหุยแล้วก็จากเจ๋อเจียงมาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเรียกว่าจีนทั้งหมดป่ะอ่ะค่ะโอเค <laughs> เริ่มจะใส่อารมณ์นะคะประมาณว่าเวลาที่เราอ่านบทความแล้วมันแบบมันคิดไม่เหมือนเราอะไรอย่างนี้นะคะบางทีมันก็เออนะมีความรู้สึกนะอ่ะละค่ะหวานก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็คิดเห็นเป็นประการใดนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกับหวานได้นะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ